สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าว เพิ่งถึงที่พักเด้อจ้า มาเที่ยว บ่ต้องเฮ็ดงานจักมื้อสองมื้อเบิ่งดู แล้วก็บ่ต้องอันในความสะอาด กินข้าว วินรถเด้อจ้า โอ้ย ผู้ขับรถก็ได้ มื้อไอ้วินรถ บ่เคยวินรถเลยเด้ มาเทื่อใดก็วินรถ เบิ่งเด้อ บีทรูทอันนี้มันสิออกสีแดงๆ นะจ้า กินแล้วก็สีแดงๆ คือเลือด สรรพคุณดี ดีขนาดอันเนี้ย อันนี้เห็ด เห็ดที่ลวกเนี่ยเด้อจ้า อยู่ผู้เดียว เขาไปร้านค้า เขาไปถึง มาถึงเขาก็ไปร้านค้า หิวข้าว อันนี้หมูลวก หมูลวกจิ้มน้ำจิ้ม นี่จ้ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด ถึงที่พัก นอนสลบเลยจ้า จักชั่วโมงหนึ่ง ปวดหัว รถก็หลายหลาย เขาอัน เด็กน้อยก็หยุดเรียนมื้อนี้ ปิดเทอมมื้อนี้ คนกำลังมาทะเลกันบัดเนี่ย โอ้ย มาหม่องเดิมนะจ้า หม่องอันที่เก็บหอยแมลงภู่ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิป มาหม่องเดิม มากินข้าว หอย ไอ้เห็ด อันนี้อัน บักข้าวโพด ว่าสิตำ ก็บ่ได้ตำนะจ๊ะ บ่มีเวลา มันไข่ลูกหนึ่ง เตรียมมากิน กินก่อน เพื่อเข้าไปร้านอาหาร หิวข้าว บ่ได้กินข้าวเบิดมื้อ เดี๋ยวก็ไปหั่น เดี๋ยวก็ไปนี่ เตรียมของเนาะ แซ่บๆ เลยจ้ะ โอ้ย มือคุณนายเห็นไหม ไม่ได้ดูแลเลย อันนี้น้ำพริกตำมาเองนะจ้า มาทะเลก็ตำน้ำพริกซีฟู้ดตลอด ถึงห้องแล้ว ตื่นขึ้นมาหิวข้าว เข้าไปช็อปกันหมดแล้ว เงียบๆ อยู่ผู้เดียวเลย มาเด้อ มากินข้าว ทุกคนเลยเนาะ ต้มเส้นสปาเกตตี้ไว้เด้อจ้า เพื่อลูกไอ้สาวอยากกิน ก็เลยต้มมันไอ้เส้นไว้ บ่ได้เอาน้ำมันมาเว้ย มันก็ติดหม้อเนาะ บ่เห็น เดี๋ยวพาเบิ่งห้อง นี่เลยจ้า บรรยากาศข้างนอก ในครัว ในครัวเพิ่น เป็นตาอยู่อยู่เด้ เป็นตาอยู่อยู่จ้ะ ห้องน้อยๆ เฮ็ดไว้ คล้ายๆ รีสอร์ทนะจ้ะ พออยู่เลยอันครอบครัวน้อยๆ ไว้ให้คนเช่าจังซี้เนาะ นะ ห้องครัว ไว้ให้คนเช่าก็โอเคเลย ถ้าผู้ใดมีที่ เขาเฮ็ดดีดี นั่นแหละ หลังน้อยๆ ติดๆ กัน เป็นห้องเช่าซี้นะ ปลูกอีหยัง เฮ็ดก่อสร้างอีหยังก็เฮ็ดให้มันแบบว่าเรียบร้อยจังซี้ อยู่นี่เพิ่นเฮ็ดดีเนาะ การก่อสร้างเพิ่นน่ะ สิบ่ค่อยเห็นร่องรอยอีหยังซี้นะ ไปมาเด้อกินข้าว นี่นะ พริกใส่เห็ด เผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หายเมารถเลย หมูลวก ว่าสิยำก็บ่ได้ยำ สิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก็บ่ได้ก๋วยเตี๋ยว บ่มีเวลาเด้อจ้า ก็เลยเอามาลวก เอามากินกับน้ำจิ้มเอา อันนี้ก็สีแดงๆ นะจ้า เบิ่ง อร่อย เบิ่งมือ กินแล้วมันก็สีแดงเสีย เพิ่นบอกว่าเฮ็ดให้เลือดลมดีเด้อนี่ บีทรูทนะ อีเกาะ อันน้ำ ไอ้หยังเกาะ ต้านอนุมูลอิสระเพิ่นหั้นแหม เพิ่นเขียนไว้นะ เข้าไปอ่านอยู่อัน Google แล้ว เขาเขียนสรรพคุณไว้เด้อจ้า ก็เลยอ่าน อร่อย เขาบอกกันเด้อ คลิปหน้า ขอตัวกินข้าวกัน กับข้าวเตรียมมา มีแค่นี้แหละ ไปแล้วจ้า